เออ โอเคไอเอาหาย เออ กลับมาแล้วจะเล่นแมปอื่นแทนนะ คือแมปนี้ คือว่า เข้ามาแล้วนะครับ มันคือแมปผมจะมันจะชื่อว่าแมปทำ ทำลายจักรวรรดิหรือ empire ครับ คือแมปเอ้ย ว่าแล้วรู้สึกอีก เราได้เป็นชาวบ้านทำอะไรก่อนขี้เกียจ ใครเป็นกษัตริย์วะ คนเล่นเยอะวะ เต็มแล้วโอ้ย เป็นชาวบ้านก่อนขี้เกียจ ขี้เกียจเป็นพลเรือนอะ ซื้อไปเสียตังค์เปล่าๆอยู่เมืองนี้ดีกว่า ขอดูแมปนี้หน่อย โอ้ ขั้นแรกก่อนเลยเพราะว่าจะต้องไปตัดต้นไม้ การที่จะตัดต้นไม้มันเรื่องมันไม่ง่ายนะ เออ เออ แล้วก็ไปเกี่ยวข้าว โอ้ โอเคของเหลืออยู่ ขนมปังเยอะเกินนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไฮ อ๋อ โอเค วางวะ เออ ไอ จะให้เอาอะไร เอาไปเถอะ ไม่เอาเหรอ โอเค โอเค เราก็เออ ตัดเลย พออย่างวะ สาลีเอ้ยข้าวสาลีเยอะขึ้นนะ เฮ้ย ตัว ไอ้ นั่นตัว อ๋อ หินหินหิน โอ้ไม่ใช่ คิดไปเอง ไอ้ลืมบอกแนะนำว่าชื่อผมชื่ออะไร พอส ไอพี่พอส หรือเรียกว่าพอสก็ได้นะ ถ้าเป็น ถ้าเกิดอายุสิบสาม ผมอายุสี่สองแล้วนะตอนเนี้ย เข้ามา โอเค ขั้นแรกก่อนเลย อยู่ไหนว่า ไอ เออ ตรงนี้คืออะไร ร้านปิดอยู่ ไอเวน เครื่องมือ ขายไปบริการหรือเปล่าวะ ดูที่อื่นดีกว่า เออ มีของอยู่เยอะเลย เอ้ย สงครามว่ะ เป็นไงทุกคน เอ้ย ตอนนี้เป็นกษัตริย์เฉยเลย แปลว่ากูต้อง เอาชนะไอ้หัวไอ้อยู่ไหนว่าฝั่งศัตรูไอ้เวท กูเสียฟรีเลย อืม เอ้ยแป๊บนึงนะเขาจะ ความสำเร็จ โอ้ แป๊บนึงทุกคนเกิดขึ้นไม่รู้ว่าทำไมผมตายเมื่อกี้ เฮ้ย ความสำเร็จ ไอ้เวทกูจะเอายังไงวะ โอเคกลับมา ตายห่าเพราะว่าอะไรเนี่ย ไอเวนกลับ มันต้องกดยังไงวะ ภาษาอังกฤษ อ๋อ ไม่ได้เคยเล่นมานานแล้วเนี่ย ใครวะ ใครบุกมาวะ ช่วยกูด้วย ไอเวน ทหาร โซ่ เออ เจอหน่อยเจอหน่อยเออ เออ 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 มา ไอวีนกูเกินจาก มึงจะก่อกบฏทำไม ไอเวนกูโดนฆ่าตาย กูไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ตอนนี้กูต้อง แพ้แล้วเพราะกลุ่มมันน้อย ขอดูหน่อย โอ้ยฝั่งนั้นมันกระจอก เราต้องไปที่ ค่าย ตรงนั้นมันไม่อันตรายหรอ ตรงจุดไหนรับใช้จะเป็นทหารวะ มันต้องขึ้นข้างบนเลยเหรอ ตรงนี้อะไรขอสำรวจก่อน โอเคสำรวจเสร็จแล้ว เอิม ไปนะทุกคน
โทรศัพท์พ่อมาก่อนลูก
ทุกคนทุกคนเรากลับไปนั่งไปนั่ง
จ้า